วิธีการดูระดับน้ำมันไฮดรอลิกก็คือดู อย่าใส่ผิด ตัวน้ำมันเครื่องกับลูกแบตนะครับตัวนี้ถ้าสตาร์ทแล้วต้อง ถ้าจะมี162 9901
สวัสดีครับออฟคาวกิษณะสายพันธ์เจ้าหน้าที่การตลาดบริษัทคูโบต้ากำแพงเพชร HUA HENG LEE นะครับวันนี้นะครับมีเคสลูกค้าโทรมาขอคำแนะนำการใช้รถขุดเบื้องต้น U36 ขั้นตอนยังเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับผม
การตรวจเช็คเบื้องต้นของก่อนออกทำงานนะครับก็เวลาเช้ามาเราเช็คปอกกองนะครับ กรองอากาศก็คือมันจะมี2ลูก มีลูกนอกกับลูกใน คือลูกในเราไม่ต้องไปเป่าอะไรมันเพราะมันเป็นตะแกรงละเอียดอยู่แล้ว นะครับ เราใส่ไว้ปกติ แล้วก็กรองอากาศเวลาเราเป่าจากด้านในนะครับ ออกด้านนอก ถ้าเป่าเงี้ยมันยิ่งแน่นถ้าเป่าด้านนอกเข้าไป ออกก็คือว่า อย่าใส่ผิด ถ้าเราใส่กลับด้านถ้าเกิดว่ามีน้ำอะไรมันจะเข้าไปในกรงนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเป่าฝุ่นจริง
น้ำมัน เดินตัวเดินนะครับ
ตัวเดินใช่ไหมครับ
เช็ค
ตัวเดินก็คือเวลาเราเช็ค ตั้งน็อตหกเหลี่ยมตัวนี้นะครับ ให้อยู่ตำแหน่งต่ำสุด แล้วก็เช็คตำแหน่ง ตัวตรงนี้นะครับ ถ้าน้ำมันไหลออกตัวนี้ก็คือปกติ
มันเครื่องกับน้ำมันไฮดรอลิกดูตรงไหนครับ
อ๋อ
ครับ
ระดับน้ำมันเครื่องนะครับเวลาเช็คการวัดจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมี ขีดล่าง กับขีดบน อันนี้เดี๋ยวไม่ได้วัดนะจะมีสองขีด น้ำมันเครื่องจะอยู่ที่ว่า กึ่งกลางระดับขีดล่างขีดบนจะอยู่กึ่งกลาง และตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันไฮดรอลิกนะครับวิธีการดูระดับน้ำมันไฮดรอลิกก็คือดูฝั่งนี้จะเป็นหลอดแก้วอยู่ จะมีลูกร้อยอยู่ เม็ดสีแดงๆมันจะมองยาก
ครับ
ให้อยู่ระดับนี้ หรือว่าขีดบนก็ได้นะครับ การเช็คน้ำนะครับหม้อพักน้ำ ให้น้ำอยู่ขีดตำแหน่งบน นะครับอย่าเติมเกินขีดบน เราเปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บ สัญญาณเตือนพวกนี้นะครับหน้าจอมันก็จะมี รูปน้ำมันเครื่องกับรูปแบตนะครับตัวนี้ถ้าสตาร์ทแล้วมันต้องดับนะครับ ถ้าไม่ดับแสดงว่าอย่างแบตก็คือว่าแสดงว่าไดไม่ชาร์จ แล้วก็อย่างรูป ไอ แรงดันน้ำมันเครื่องถ้าไม่ดับก็คือน้ำมันเครื่องขาดนะครับตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นระดับน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็ระดับความร้อนนะครับ ถ้าเราจะดูชั่วโมงรถ ตัวนี้ก็คือชั่วโมงรถตอนนี้119 ชั่วโมง
ตรวจเช็คกี่ทีตอนไหนครับ
ตรวจเช็ค ครั้งแรกรถครบ1 เดือน
1 เดือน
แต่ถ้าเป็นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันครั้งแรกคือ250 ชั่วโมง ตรวจเช็คมีทั้งหมด9 ครั้งที่ว่าช่างเขาจะโทรมานัด ถ้าเกิดว่ารถพี่มีปัญหาอะไรนะครับให้โทรติดต่อเบอร์ศูนย์บริการของคูโบต้ากำแพงเพชรฮั้วเฮงหลีนะครับเป็นเบอร์ 083-162-9901 นะครับ ติดต่อเบอร์นี้เลยครับ